รักสิ่งนี้ชีวิตดีตลอดไป รักไอเดียของเรา รักความคิดของเรา ความคิดดีๆ อารมณ์ดีๆ ให้เรารักสิ่งนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักไอเดียของเรา ไอเดียนั่นแหละ จะทำให้มันเกิดเหตุการณ์ที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ยกตัวอย่างเช่น ไอเดียที่เราอยากจะมีชีวิตดีขึ้น ไอเดียที่เราอยากจะทำธุรกิจออนไลน์ อยากจะขายของออนไลน์แบบนี้ ถ้าเรามีไอเดียปุ๊บเราต้องแบบเฮ้ยตกหลุมรักกับไอเดียตัวเองแบบนี้ อย่างเช่นโค้ชเยียเนี่ยไลฟ์ตอนเช้าเนี่ยโค้ชเยียแบบตกหลุมรักไอเดียนี้มาก เพราะว่าอะไรหนึ่งเลยคือโค้ชเยียรู้สึกดีมากๆที่เวลาที่โค้ชเยียออกมาออกกำลังกาย แล้วก็มีคนรักสุขภาพด้วยเหมือนกัน คือเห็นคนที่แบบเริ่มออกกำลังกายแล้วโค้ชเยียก็จะดีใจมากๆโค้ชเยียก็จะรักไอเดียของตัวเองมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย รักสิ่งนี้ชีวิตจะดีตลอดไปก็คือให้เราอะรักไอเดียของเรานะคะ บางทีเนี่ยไอเดียของเราเนี่ยมันช่วยเหลือผู้คนได้ ไอเดียดีๆที่เราอยากจะทำดีกับผู้คน อยากจะส่งมอบสินค้าของเราให้กับผู้คนแบบนี้ แต่ถ้าเราไม่ได้รักไอเดียของเราอะไอเดียของเราก็จะหายไปเลยนะทุกคนนะ เพราะว่าเราไม่ได้ให้คุณค่าเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งอย่างวันนี้เนาะความรักให้เรารักไอเดียของเรา ไอเดียในตอนแรกมันยังจะจับต้องไม่ได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรารักไอเดียของเรา มันจะออกมาเป็นผลลัพธ์ที่เราจับต้องได้ผลลัพธ์อย่างเช่นสินค้าของเรา รางวัลที่เป็นผลตอบแทนจากไอเดียดีๆ เงินทองต่างๆ หรือว่ามาในเรื่องของโอกาสต่างๆ เพราะฉะนั้นนะ อยากจะให้พวกเราเนี่ยรักไอเดียของเราในแต่ละวันเนาะ ในแต่ละวันเนี่ยมันจะมีไอเดียเยอะแยะมากมายเลย ไอเดียเล็กๆน้อยๆของเราเนี่ยแหละ ไอเดียที่เราอยากทำดีกับคนอื่นเนาะ ให้เราแบบเฮ้ยรักไอเดียนี้จังเลยอะทำไมเราถึงแบบคิดดีกับคนอื่นได้ขนาดนี้ อ่า แบบนี้อารมณ์แบบนี้ อารมณ์แบบโลกสวยแบบนี้เลยนะทุกคนนะ นะคะ เพราะว่า ไอเดียดีๆเนี่ยมันจะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาหาเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องให้คุณค่ากับเขาเนาะ